3-8 เมษายนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนร้อนจัดทั่วไทย อุณหภูมิจะสูงกว่าค่าปกติ ภาคเหนือภาคกลางอุณหภูมิสูงสุดทะลุ 44 องศาเซลเซียสค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนค่ะ 3-8 เมษายนนี้ บ้านเราจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิจะสูงกว่าค่าปกตินะคะ ดังนั้นต้องระวังโรคที่มากับความร้อน อย่างเช่นโรคลมแดด ท้องร่วง หรือว่าความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยง เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะ ปกคลุมบ้านเรา บางพื้นที่อาจจะมีฝนได้บ้าง แต่ว่าฝนน้อยค่ะ ฝนเนี่ยอาจจะไปตกทางอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อย คลื่นลมไม่แรง ท่องเที่ยวทะเลได้ไม่มีอุปสรรค จากนั้น 9-12 เมษายนนะคะ ต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนค่ะ จะมีฝนตกลงมาคลายความร้อนของอากาศ